ที่ใส่ไว้จะเป็นเงินเดือน เงินเดือนพี่จะแจ้งรายละเอียดเนาะ ถ้าเงินที่มันเกินจากในเงินเดือนที่พี่แจ้ง อันนั้นก็คือโบนัส โบนัสไม่ได้เยอะเนาะ เพราะว่า ตามที่เราทำงานกันมาเนาะ บางคนไม่มีใครถึงปีเลย ประมาณ3 เดือน4 เดือนเนาะ ถ้าพวกปีปีอ่ะเขาจะเป็นพวกที่บ้านพี่ทั้งนั้น เนาะพี่ก็ให้ตาม ทำงาน ของเราปีใหม่หยุดอยู่แล้ว สงกรานต์ก็หยุด สงกรานต์ส่วนมากพี่จะ เล่นกันตรงนี้เนาะ ส่วนปีใหม่ปีนี้ใครอยากไปไหนก็ไป
ก็ขาดตอนกูดูดไก่เลย
ขออนุญาตนะครับ ลง YouTube นะครับฝากติดตามด้วยครับผม
อันนี้ ของคำ มีคำคนเดียวนะ เป็นหลักฐานนะคำจะไม่มีโบนัสเพราะเพิ่งมาทำงาน คำจะได้ลุ้นในส่วนของของขวัญ ตอนแรกเจ๊มองว่าจะซื้อของขวัญให้กูก็นึกไม่ออกว่าใครอยากได้อะไรเนาะแต่ละคนเดี๋ยวไอ้ห่าเอ้ยซื้อครีมสระผมมา ใครไปจับได้ซื้อแฟบมาที่นี่มีแล้วเยอะไม่เอาเลยจับเป็นเงินดีกว่าเนาะแล้วแต่ดวงใครดวงมันเลย พี่น้อย ของพี่น้อย
ขอบคุณครับ
ห้ามโบนัสห้ามบอกกันนะ
ครับ
ตาย
สุดท้ายก็บอกกันอยู่ดี ก็แอบบอกกัน
จะบอกกันเองก็แล้วแต่ กีกี้
บาท
เต้บอกไม่เอาเต้บอกเดี๋ยวถูกหวยแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
เอาเต้
เชื่อเหอะว่าเสียงแม่กูอะสู้ได้ไม่เรื่องฝรั่ง กูสั่งให้ไปเปิด
อ้าวดาว
กูให้ไปเปิด
ย่างกุ้งไม่สุกเดี๋ยวหักครึ่งนึง
โอ้ย
เผื่อได้เพิ่ม
อ้าม
ย่างกุ้งไม่สุกกันเลย
มึงอะกลัวส้นตีนเหมือนพ่อ เน็ต
เติมมา
โอ้ยเฮียนี่ซองหนาเดี๋ยวออกก่อน เดี๋ยวกูใส่ซองเพชร ของมึงต้องบางแค่นี้
อย่าเพิ่งเปิดเลยขอถ่ายรูปก่อนดิ
นี่ซองมึงหนาไปเนี่ย
อย่าเพิ่งเปิด
อ๋อที่หนานี่คือแบงค์20
ว้า
เอาเมม ของคำใครจะฝากเอาไป ของคำ
พี่เต้มารับ
เต้ฝากเต้
อ้าว ของ
ไปหาอะไรเรื่องกี้
ทุกคนเจ๊
ของพี่คำไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรว่าโบนัสเด้อยังไม่ถึงปี
ใส่กาวไว้นะ เดี๋ยว ทีนี้ก็ เคลียร์โต๊ะนะ เคลียร์โต๊ะ
ครับผม
เอาอีกมาอีกไหม
ยังไงวะ ยังไงวะ
I want you want to join party.
โอ้
You want to dance with me? I have something for you. <laughs> Okay, thank you. Have a ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาก่อนที่จะทุบกระปุกทุบออมสิน dancing คนละเพลงสองเพลงกันเลย ถ้ามันไพ่บ่แดนนะมื้อนี้กูบ่แจกแท้ๆบ่ทุบนะเด้บ่ทุบนะ
ที่เคย
หมานไพ่หมานมันเด้อหมานไพ่หมานมันเด้อ ไพ่บ่แดนลูกน้องเนี่ยบ่จ่ายเด้ออดเด้อออมสินนั่น มีแบ่งพันอยู่เด้อมีแบ่งพันอยู่ แต่ว่าไปแลกแล้ว ไปแจกออกมาแล้วแบ่งพันนั่น <laughs>
คิดฮอดอายเด้อ